สวัสดีครับ มากินก๋วยจั๊บยวนนะครับ ทำไมต้องทำเสียงนี้ด้วยวะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเสียงก่อนนะ กลับมาเดิมแล้ว กลับไปละ โอเคนะครับวันนี้ก็จะมากินก๋วยเตี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรนะก๋วยจั๊บยวนครับก็ สั่งมาจากเรียกว่า จับ ต้มจับอะไรสักอย่างนี่แหละเดี๋ยวผมจะขึ้น รูปให้ดูตรงนี้แล้วกัน ก็จะลองมากินดูถ้า ใครชอบก็ลองสั่งดูนะครับ หืม ดีมาก รสชาตินี่ดีมากเลยครับ เหมือนแบบคุณไปซื้อที่ร้านอ่ะ มันเป็นสำเร็จรูปมาเขาก็ แค่ใส่ผงอ่ะ แล้วก็ใส่พริกตามสูตรเขาเลยนะ กินได้แล้ว แล้วคุณก็มาใส่ปลาหมึกใส่อะไรมา เพื่อนๆก็ลองทำดู ลองซื้อดูอย่าผมขึ้นไว้เหมือนเดิม แต่มันอร่อยมาก ไม่ต้องไปปรุงต่อแล้ว ร้อนมากเลย ต้มมันร้อน เอาละครับ เราจะมาทำ ยังไม่ได้ทำนะแบบ ASMR ใช่ไหม อันนี้เราจะมากินให้ดูเฉยๆ เอาไว้ สัก 2-3 คลิปแล้วกัน ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝาก Channel Big Way Am ให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นช่องลองกินดู ผมก็จะสั่งของกินเนี่ยแหละ มาลองกินแล้วก็เผื่อใครอยากติดตามร้าน อันไหนก็ลองดูแล้วกัน ดู เส้นหนึบมาก นุ่ม นี่ ลูกชิ้นเขาไม่มีมาให้นะครับ ลูกชิ้นเนี่ย เราต้องไปซื้อเอง ผมซื้อลูกชิ้นโกเด้งมากิน <coughs> สุดๆ เอาละครับ เอากลับมาเสียงเดิมดีกว่านะ ก็ถ้าใส่ไข่ลวกนี่ด้วยก็จะดีมากเลยครับจะเข้ามาก ผมลองใส่ลองกินให้ดู ปึ๊บ นี่กินกับเส้น พอดีอ่ะ ก็ วันนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะลองกินให้ดูก็คลิปต่อไปก็จะหาอะไรมากินอีก อาจจะเยอะกว่านี้ยังไงก็วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ กับช่อง Channel Big way i am นะครับ กับรายการชื่อว่าลองกินดูนะครับ ก็ ยังไงก็ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ การติดตามของคุณจะช่วยให้ผมมีกำลังใจมากขึ้นในการทำคลิปและพัฒนาคลิปเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ ฝากเป็นกำลังใจทำคลิปต่างๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ